อ่ะท่านผู้ชมครับต่อด้วยข่าวดีในวันพ่อเช่นเดียวกันต้องแสดงความยินดีนะครับกับพี่ชัช อุบลจินดาผมขออนุญาตเรียกอย่างนั้น ซึ่งเป็นฮีโร่ซึ่งปรากฏในโลกออนไลน์เมื่อไม่นานมานี้ที่เข้าไปช่วยเหลือสองสามีภรรยา
นอนให้นักท่องเที่ยวเหยียบหลังเพื่อที่จะ
นั่นแหละ
ลุกขึ้นมาได้จากโคลนเนี่ยนะคะ ที่ติดขาอยู่นะคะ
นี่เป็นคู่สามีภรรยาชาวนอร์เวย์ตอนที่ไปถ่ายรูป แล้วไปจมโคลนอยู่บริเวณริมเขื่อนปากแม่น้ำกระบี่
ค่ะ
ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับสองสามีภรรยาชาวนอร์เวย์รวมถึงประชาชนคนไทย สำนักข่าวต่างประเทศก็นำเสนอเรื่องนี้ออกไปในต่างประเทศด้วย เมื่อวานนี้มีประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ประจำปีนี้ระบุว่า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ ในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา รวมทั้งสิ้น ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ราย รวมถึงเหรียญเงินดิเรกคุณาภรณ์ให้แก่นายชัช อุบลจินดาชาวจังหวัดกระบี่ เจ้าตัว เมื่อวานนี้ไปร่วมงานวันพ่อที่เทศบาลเมืองกระบี่ บอกนะครับว่าปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณ
แล้วก็บอกว่าในวันพ่อนะคะ คุณลุงชัดบอกว่าขอให้ลูกๆทุกคนเชื่อฟังพ่อ เพราะสิ่งที่พ่อแม่สอนนั้นก็เพื่อให้เป็นคนดีค่ะ
นี่ฮะแสดงความยินดีด้วยนะครับ สิ่งที่ทำเจ้าตัวเองก็ไม่ได้คิดว่าจะกลายเป็นเรื่องที่ได้รับความชื่นชมมากขนาดนี้บอกทำไปตามปกติ
ใช่ค่ะ
ก็ติดโคลนอยู่ตรงนั้น แล้วหลังดอกไปหลายวันอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
สิบเอ็ดนาฬิกาสามนาทีครับเดี๋ยวเรากลับมาว่ากันต่อช่วงหน้าเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ครับ